สวัสดีครับ รายการทันข่าว เตือนไอ้ขแมก่อนนะมึงว่าเตรียมศึกเตรียมจะรบหน่อยบอก คนไทยเนี่ย เขาเวลาเขาสู้เขาสู้เต็มที่นะเหมือนอย่างเพลงที่เราร้องตอนเด็กๆอะเราไม่เราไม่ต้องมาร้องละไทยนี่รักสงบแต่รบไม่ค่ะใครรานใครรุกร้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น นะนี่แหละเว้ยคนไทยเว้ย นี่แหละตอนกรุงแตกก็สู้กันทั้งผู้หญิงผู้ชายถลันจ้วงทะลวงจ้ำบุรุษนำอนงหนุนบุรุษรุกอนนรุงประจนร่วมประจันบาน เขาสู้มึงตายแน่ก็มึงเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็ได้เจอกันแม่ทัพภาคที่สองเขาบอกแล้วเข้ามาแล้วก็เจอตีนแน่ทันทีเลยนะครับไปกันใหญ่แต่ว่า เมืองไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ผมก็งงจริงๆวันนี้เมืองไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงรัฐบาลมัวแต่ ห่วงผลประโยชน์ห่วงรัฐมนตรีเก้าอี้รัฐมนตรีก็อ้างว่าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนแต่ไม่ใช่หรอกครับ แม่งทำเพื่อประโยชน์แม่งทั้งนั้นนะครับไอ้กระทรวงนี้กูจะเอากระทรวงนี้เกรด A เกรด B เขาแบ่งกันทำไมรู้ไหมครับรายได้กระทรวงไหนมีงบประมาณเยอะรายได้ A A บวกเฮ้ยแล้วคนคนหนึ่งมึงเป็นทุกกระทรวงอยู่ทุกกระทรวงมึงเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอวะ โอ้โควต้า บ้านเมืองมันอยู่ได้ยังไงเอาประเทศไปหั่นเป็นจุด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 บรรดานักการเมืองที่เป็นบ้านใหญ่อาจจะมาจากพ่อค้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ผู้รับเหมาแม่งก็มาเป็นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มันก็ไปหาจังหวัดที่มีผู้แทนแน่ๆได้สักสิบคนก็ได้แล้วหนึ่งรัฐมนตรี มียี่สิบก็สองนะ ยี่สิบห้าก็อีกหนึ่งช่วยแล้ว เฮ้ยเอาแมวมาเป็นก็ได้เหรอ วันนี้คุณดูถูกประเทศขนาดนี้เชียวเหรอ แล้วคุณจะทะเลาะกันยังไงคุณก็ไม่มีวัน พลากจากกันไม่มีวันแยกกันเพราะคุณห่วงผลประโยชน์ แยกกระทรวงนี้ไม่ได้ไม่ไม่เอากระทรวงนี้ไล่ทำเพิดไปเลยก็ไม่ไปเขาก็อยู่ไม่ให้กระทรวงเขาก็ตื้ออยู่เออเอาเดี๋ยวเราไม่ให้ดิเอามาไทยมาเอาพมไปกระทรวงเดียวเลยไหมเขาก็อยู่ก็ไม่ไปแล้วครับ ยังไงเขาก็อยู่ ก็อยู่ไปอย่างเงี้ยเออ ก็เป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งไม่รู้แมวที่ไหนพูดอะ คนพูดตายไปแล้วโอ้เนี่ยวันนี้บ้านเมืองเราอย่างนี้เรากำลังเกิดศึกนะครับกำลังเกิดศึกสงคราม รัฐบาลไม่ได้เตรียมตัวเป็นรูปธรรมในการต่อสู้เลยอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าสู้พลางถอยพลางนะครับเรียกว่าไม่สู้เลย ไอ้เขมร เป็นรูปธรรมเลยผู้พ่อ ไอ้ตาเดียว โอ้โหลงเฟซด่าเตรียมพร้อมยั่วยุตลอดเวลาในขณะเดียวกันบอกซีกับผู้นำจิตวิญญาณทักษิณเอาทักษิณออกจากโรงพยาบาลวันแรกมันมาเลยเอาแล้ววันเนี้ย กันมีเรื่องกันไม่เห็นมึงมามึงเลยวะไม่มาเยี่ยมทักษิณบ้างอ่ะเออก็มาดิเออ หรือเขาบอกทักษิณไม่เยี่ยมมึงก็ไปมั่งดิเออดีแต่เต้นเย้าเย้าเย้าตัดนี่ตัดโน่นเดี๋ยวบุกบุกมาไม่ได้โอ้โหด่าประเทศไทยชิบหายเลยไอ้ชิบหายเอ้ยคนไทยนี่เขาเดือดร้อนในฐานะที่คนทำข่าวนะครับไม่ใช่ทหารแก่คนทำข่าวเนี่ยผมทำข่าวมาตั้งสิบเจ็ดปีแล้วเกษียณมาสิบเจ็ดปีนั่งทำข่าวมาสิบเจ็ดปีเนี่ยเขาอึดอัด ท่านอาจจะเป็นนักการเมืองที่ไม่ห่วงถึงศักดิ์ศรีเลยไม่ห่วงถึงเกียรติภูมิของประเทศห่วงแต่ผลประโยชน์แต่คนไทยเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับถึงเขาจะไม่บ้าแบบท่านมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีแดกไหมล่ะเออมีใช้ไหมล่ะ เกียรติศักดิ์ศรีมีไหมล่ะแล้ววันนี้มีไหมล่ะมันขู่ขู่ขู่เอามันเกิดอะไรขึ้นครับผู้พ่อทำเต็มที่ผู้ลูกเดินสายต่างประเทศเลยหุ่นหมาเน็ตไปเรียนโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์เอาโควต้าของเราไปผมจำได้เลยตอนนั้นผมอยู่กับพลเอกชวลิตยงใจยุทธท่านเป็นผบ.สุดให้โควต้าไปนี่แหละวันนี้มันไม่เคยรู้จักบุญคุณหรอกครับคนลันจันจันไรอัปรีพนี้ มันก็ไปเดินไปหา พ่อมัน มาครองมาครอง เห็นไหมมาครองมาครองก็ดวงไม่ดีแล้วนะบอกก่อนนะเออมาครองดวงไม่ดีแล้ว โดนภรรยาตบบนเครื่องบินเพี้ยลงมาโดนผลักตกกระไดก็แต่เดินเดินเดินเซใหญ่เออ เออเนี่ยสุดยอดเลยไปคือแล้วมาครองนี่แน่นอนมากมีเมียแก่กับแม่ตัวเองอีกสุดยอดเลย ผมเลยนับถือท่านมาครองจริงๆสุดยอดสุดยอดเหนือสุดเยี่ยมเลยนะสุดยอดจริงๆแก่กัน ร่วมเท่าตัวกูเลยเชื่อมึงเลยแล้ววันนี้โอ้โหเขารับจะเจรจาให้เลยเออเอาดิเอาเขาดิเอามาดิเขาลูกพี่เขานี่ไอ้มาครองวันนั้นมาเดินที่เยาวราชจำได้เลยไปแวะร้านอะไรกินอาหารจีนเดียเป็ดปักกิ่งกระดูกเป็ดไม่ติดคองแต่งแต่งหาไปแม่จะมาเชียร์ใหญ่เพราะมึงไม่ใช่เหรอเสียมราชพระตะบองเสียมราชศรีโสพลพระตะบองแล้วก็เราเคยได้ยินไหมประจันคีรีเขตก่อกงให้เราของเราแม่งเอาไปกูสู้เรือปืนมึงไม่ได้เพราะอำนาจในการยิงมึงสูงกว่ากูแต่กูก็สู้ถึงแม้ว่าเรือธนบุรีจะจมหลวงพ่อวีรพันธ์ผู้การก็จะตายคาเรือเขาก็สู้กับมึงสู้สุดชีวิตนี่แหละเพราะว่ากูไม่เจริญเหมือนมึงมึงก็เอาความเจริญมามึงก็ยึดไปหมดอะ เลาะมาเรื่อยตั้งแต่เวียดนาม เขมร ลาวมึงเอาไปหมดแหละเนี่ยเอาไปเกลี้ยงอ่ะข้างใต้กับเพราะไอ้อังกฤษก็แดกไปหมดนะเอาตั้งแต่มาเล ปีนังอะไรสิงคโปร์ล่อเขาหมดอะไอ้เวรเอ้ยแบ่งกันแดกไปเลยประเทศเราก็ลำบากเหลืออยู่นิดเดียว วันนี้มันไปขอให้ช่วยเขาทำเป็นรูปแบบนะครับ เขาพูดอย่างเราได้แต่อ้อมแอมเขาเนี่ยคนเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีวันนี้ขนาดไอ้สมรังสีมึงยังไม่มีรังสีแล้วไอ้สมไม่มีรังสีเนี่ยแม่ตอนแรกทะเลาะไอ้ฮุนเซนพอเริ่มปั๊บกลับก็เลยบอกเฮ้ยต้องบุกไทยเอาไอ้เวรไอ้เวรตะไลมาเมืองไทยหน่อยแต่ว่ามาแล้วเดี๋ยวมึงจะโดนไอ้ฮุนเซนมันล่อแบบไอ้นักการเมืองคนที่แล้วโดนยิงตายหากลางถนนเลย เออ แม่มันเหลือเกินจริงๆวันนี้พวกมันที่ทำกันสุดๆเลยและเราล่ะครับ เราก็ละเมอมา เจ บี ซี เขาบอกก็ไม่ไปสามช่องทางสี่ช่องทางสามช่องหนึ่งไอ้ช่องบกสามภาษาไม่ไปแล้วไป อ่ะเออเอาอะไรกับมันอ่ะขึ้นศาลโลกเราก็ไม่ขึ้นเออไม่ขึ้นอ่ะดีถูกต้องแล้วก็เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะจบไหมในขณะที่เขาเดินสายเขาเตรียมหาลูกพี่หมดรัฐมนตรีต่างประเทศเรามีไว้ทำไมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจใครเป็นคนตั้งทักษิณหรือเปล่าวะตั้งคนอย่างนี้มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในขณะที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตไว้เหรอหัวหน้าเป็นผู้แทนเจรจาไอ้ทูตประสาทอ่ะกับวีระเขาบอกอะเป็นคนด่าเขาได้บอกว่าให้ยอมรับไปเถอะว่าบุกเข้าไปในเขตเขาจะได้ไปปีใหม่กับครอบครัวเอ้ยเวรอย่างนี้หน้าหน้าให้บัวขาวชกปากซะหน่อยแม่ จริงๆวะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคือเราเนี่ยไม่เป็นรูปขบวนเลยกระทรวงต่างประเทศนี่ไม่ได้แถลงอะไรจนบัดนี้ยังไม่เรียกทูตต่างประเทศมาเลยทหารบกเขาเรียกทูตทหารมาแล้วก็ไม่ทำเลยทำไมเชียร์ลูกพี่เหรอเกรงใจลูกพี่เหรอเกรงใจลูกพี่เหรอลูกพี่เป็นบิ๊กซีกับเขาเหรอเออ ผมดูแล้วทุเรศอ่ะเอออย่าเอารูปแม่งยิ้มมาเลยเอารูปแม่งโดนเอารองเท้าขว้างเอาโทษไอ้นั่นไม่สมศักดิ์บอกโอ้โหไม่ไหวจริงๆเลยวันนี้คุณทำงานกันยังไงอ้าวเขาเดินสายอุตลุดหมด แม่อุ้งอิงนายกรัฐมนตรีของเราไปเยี่ยมทหารดันไปบอกว่าให้ปรับเวลาเปิดด่านให้ตรงกันโอ้โหแม่ทัพ กนกอดีตเขาด่าเลยเขาด่าเลยหาว่าโอ้โหอย่าพูดออกทีวีเลยเขาด่ามันแหละเขาบอกว่าเหมือนอย่างสทรคุณละคือมาไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยไอ้นี่มันเป็นการเมืองเป็นแง่เป็นมุมเป็นอะไรที่เขาชิงความได้เปรียบกันไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่องช่างเดียงสาดีเหลือเกินเนี่ยเนาะเอาแล้วระหว่างที่เขาทำเนี่ยไปไหนอ่ะอ้าวคุณไปไหนอ่ะเอาไปเมืองกาญเอาไปแก้ปัญหาเรื่องน้ำแล้งในหน้าฝนเอ้ยไอ้ห่า น้ำแล้งมึงไปแก้หน้าฝนไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้บ้าแม่งกูแล้วก็เชื่อมึงเลยแล้วเขาสู้กันชิบหายหมดอุ้งอิงลาลาไปไหนอ่ะ ไปประชุมผู้ปกครองลูก แล้วสามีมึงมีไว้มาวะ ทำไมไม่ให้สามีไปอ่ะ เออมันไม่ใช่ประเทศกำลังรบถ้าอย่างนั้นทหารกำลังออกรบแม่ทัพเขากำลังออกรบอยู่บอกอ้อโรงเรียนลูกมีประชุมเฮ้ยเขมรอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวกูไปประชุมลูกกูก่อนเอางั้นไหมล่ะ มันอะไรกันนักหนาวันนี้บ้านเมืองมาแล้วเราก็ต้องเคารพแล้วยิ่งพูดมากยิ่งการปฏิบัติตัวแม้กระทั่งการแต่งตัวเขาก็โจมตีกันว่าแต่งตัวอะไรยังไงเขาเรียกเขาโจมตีกันแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เพราะเธอว่าเธอแต่งตัวดีแต่คนเขาก็บอกว่าไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักอะไรตาอะไรเลยไป ไปเพ้อเจ้อไปเรื่อยเลยก็เขาก็บอกว่าดูแกซื่อๆนะแต่ไม่ได้บอกซื่อบื้อนะดูซื่อๆนะลอตเตอรี่เกินราคายังไม่รู้เลยว่าซื้อไม่ได้ผิดกฎหมายเลยเขาขายแปดสิบเขา ราคาแปดสิบเขาร้อยกว่าไม่มีใครแปดสิบอะ โกติไม่เล่นตลกอะขำไหมล่ะ บอกให้ไปเดินหาที่ว่าลอตเตอรี่เมืองไทยเนี่ยตรงไหนขายเกินราคาบ้างไอ้โตตะโกติก็บอกไม่เมหรอกครับผมเดินมาไม่เมที่ไหนขายเกินราคาเลยครับขายราคาแปดสิบหมดทุกที่เลยครับ เขาบอกมึงไปโลกไหนวะเนี่ย ก็เนี่ยแหละครับดูสิครับว่าวันนี้คุณไม่รู้อะไรเลยแล้ว คุณสวมหัวโขนเป็นพระราม ออกรบสู้กับทศกัณฐ์ แต่คุณเต้น ไม่เป็นพระรามเลยคุณพาไปเต้นเป็นหนุมาน มันไปไหวเหรอวะเนี่ยบ้านเมืองมันจะอยู่ยังไงเอาแล้วดูดิ เขาก็กำลังนั่นนี่กันอยู่เอาไปไหนไปไหนเอาไปไปดูไปไปไปจะเอามอโต้เอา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 ฟอร์มูล่าวันมาเฮ้ยฟอร์มูล่าวันมันอีกกี่ปีถึงจะได้มันยากเย็นมากอธิบายไปทีแล้วไม่อยากอธิบายอีกมันอะไรกันนักหนาแล้วเงินไทยทั้งนั้นนะ ไปทีนี้บอกหมดไปถึงสองร้อยล้านโอ้โหฟังแล้ว เราต้องเสียภาษีมันเจ็บกระดองใจนะครับวันนี้นายกก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ ผู้นำเรา ไร้ราคากลายเป็นตัวตลกเนี่ยเน็ตเขาว่าอย่างนั้นเอารูปขึ้นมาได้แล้วบอกไร้ราคากลายเป็นตัวตลกก็ดูดิครับเป็นอย่างนั้นไปได้ผมอยากมีผู้นำที่เท่ๆนะครับเป็นผู้หญิงก็ขอให้เป็นอย่างแองเจล่าไมเคิลว่าสุดยอดมากเลยว่าแกแน่นอนมากเอาเอารูปนี้ก็แล้วกันไม่รู้ว่าเอาจับมาภาพมาภาพไม่ได้เตรียมก็ไม่ไม่ต้องเอาดูอันนี้เอาอืม เดี๋ยวไม่ต้องผมขึ้นเองหมดเลยไม่ต้องละภาพข้างในไม่ต้องผมขึ้นเองเลยเนี่ยขึ้นมาเป็นเป็นเป็นตัวตลกข้างในไม่ ภาพก็เลี้ยงไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าอะไรกันนักหนา เนี่ยเขาก็ว่าผมก็ว่าไปตามนั้นอะว่ามันอะไรกันนักหนาทำไมเป็นอย่างนั้นท่านเป็นผู้นำต้องสมราคาแบบแองเจล่าไมเคิลแบบมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ผมก็อยากมีผู้นำแบบนี้นะครับ วันนี้เราเป็นรองไม่รู้กี่ขุมเลยกับเขมรนะครับเขาเป็นประเทศเล็กเขาข่มขู่เราเอาคนไทยอ่ะเขาก็ อึดอัดเขาก็ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีแต่ทำไมปล่อยให้ชาติเล็กๆทำกับคุณอย่างนี้คุณมีอะไรกันหรือเปล่าคุณเหยียบตีนกันหรือเปล่า มันเป็นอะไรกันนักหนาแม่ ไม่เข้าใจเลยแต่ขนนอยากจะบุกอยากจะบุกนี่เจอกับแม่ทัพผมหน่อยเลยเจอกับบุญศิลป์บอกเลยว่าให้สบายใจเลยยังไงก็สู้แหลกลานนะ เนี่ย เขาบอกเขาพร้อมมานานแล้วเนี่ยเขาสู้กันเต็มที่ ไม่มีวันถอยนะครับไม่มีวันถอย โพสต์ของอุงอิงเมืองนอกเขาก็เอาไปล้อเล่นเลยเนี่ย เอาไปล้อเล่นเลยโพสต์ของอุงอิงเนี่ยมันดีไหมครับอย่าลืมนะครับว่าเราเป็นเราเป็นชั้นแนวหน้าแล้วเนี่ยเราก็โพสต์เนี่ยเป็นยังไง อ่า คือเป็นนายกเนี่ยมันทำอะไรมันต้องมันต้องระวังอยู่แล้วนะครับมันต้องระวังอยู่แล้วว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเรามีหัวโขนสวมเหมือนเป็นพระนะครับต้องสำรวมต้องห่มจีวรให้มันคงที่ไม่ใช่ว่าอะไรก็มาได้หมด แล้วเขาจะนับถือตรงไหนล่ะครับเพราะถ้าพระไม่สำรวมเราก็ไม่ไหว้นะครับนายกถ้าท่านทำตัวไม่เหมาะสมคนเขาในใจเขาก็ด่าท่านนะครับผมก็อยากให้ท่านเป็นนายกที่ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีในตำแหน่งนายกนะครับไม่ใช่แถลงข่าวหันไปหัวเราะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เอามาดูเขมรบ้างซึ่งเราอึดอัดมากเลยข่าวแรกเลยฮุนเซนเนี่ยเปิดหกมาตรการโต้ตอบเราเลยครับหกมาตรการโต้ตอบเรา เห็นยังครับผู้พ่อมันบอกเลยหกมาตรการโต้ตอบ ประกาศเลยหนึ่งยุตินำเข้าสินค้าจากไทยเข้าสู่ตลาดกัมพูชา หันไปใช้สินค้าจากประเทศอื่นแทนเออเอากับแม่งดิเตรียมรับซื้อสินค้าส่วนใหญ่ ที่เคยส่งออกไปยังไทยโดยเฉพาะผลิตผลผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และหาตลาดรองรับทั้งในและนอกประเทศ เปลี่ยนเส้นทางผู้ป่วยไม่มารักษาในเมืองไทยเชิญเลยมึงจะไปรักษาที่โลกพระจันทร์ก็เชิญเลยไอ้ฮุนเซน ข้อสี่เตรียมการรองรับแรงงานกัมพูชาที่จะเดินทางกลับจากไทย เออเอากับแม่งดิอยู่ดีไม่ว่าดีมาหากินดีจะกลับไอ้ฮุนเซนเอ้ยไอ้ชิบหาย กองกำลังทุกเหล่าต้องเตรียมพร้อมยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อสามารถ ตอบโต้และป้องกันตนเองได้หาก เกิดการรุกรานเราไม่ไปลุกรานหรอกมึงอย่าอย่ามาลุกรานกูเขาที่แล้วมึงก็ลุกรานเข้ามารัฐมนตรีกลาโหมรองนายกกูไม่รู้เรื่องเสือกไปบอกว่า no man's land เนี่ยเห็นไหมแล้วป่านนี้ก็ยังไม่มาแก้เลยไม่รู้มางมมางาหลาอะไรอยู่กระทรวงต่างประเทศก็ไม่เรียกทูตมาชี้แจงบอกกูละหน่ายกูละหน่ายฝ่ายรัฐบาลจริงๆเลย จังหวัดที่อยู่ชายแดนเตรียมอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยสำรองอาหารเตรียมตัวเลยนี่ผู้พ่อกับผู้ลูกพร้อมที่จะบดขยี้ประเทศไทยให้แหลกอ่าเจอกันเจอกันแล้วเราเนี่ยก็เตรียมเต้นพัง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 เลยแม่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยไอ้หุ่นหมาเน็ตโอ้ เราบอกจะตัดไฟตัดไม่ตัดไฟแม่งตัดแล้วมันตัดหมดเลยเลิกซื้อนี่เลยเลิกซื้อแล้วมันตัดไฟเองเลยตัดไฟจากเราเองเลยนี่ประกาศเลยเอาเออเอากับมันดิเขาบอกเขามีพร้อมหมดแล้วไม่ต้องห่วงเขามีเน็ตแล้วมีไฟแล้วมีเยอะอีกไทยจะซื้อก็ไหมล่ะเออดูมันกวนตีนนะมันกวนตีนเนี่ยเออนี่ดูเลยแถมมวยเขมรไอ้เวนไอ้กุนขแมกุนขเฮียอะไรกันแล้วแต่มึงเถอะมาหาวันนี้ แบนนักมวยไทยห้ามขึ้นชกกัมพูชา นักมวยไทยอย่าดันไปตอนนี้นะก็ไม่ได้ชกกับมวยกุนขแมหรอกจะเจอเขมรสหบาทาลุมกระทืบเราไอ้เวนเอ้ยก็ไม่ชกก็ไม่ชกก็ไม่เห็นมีหาอะไรปิดชายแดนกันถาวรเลยไหมล่ะเออไม่ต้องค้าขายกันเลยไหมล่ะดูที่มึงอยู่ได้กูอยู่ได้ไหมใครจะตายหาก่อนกันเออ นี่ดูดิครับมันยั่วยุตลอดเวลาเลย เขาอ่านเกมว่ากัมพูชาใช้ศาลโลกเป็นหมากต่อรองเจรจาทวิภาคีไทยไม่ใช่หรอกครับมันหมาหยอกไก่ครับเผลอแดกเลยหมาเล่นไก่หมาหยอกไก่ไก่เผลอหมาแดกเลยโอ้มันเอาทุกทางครับแต่ของเรายังเพ้อเจ้อปลัดกระทรวงการต่างประเทศยังมอบนโยบายรัฐมนตรีต่างประเทศยังมอบนโยบายไปเจรจาอย่างนี้แล้วจะไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็มึงก็เก่งแต่ในบ้านนะทำไมไม่เรียกทูตต่างประเทศมาไม่เรียกทูตทูตต่างประเทศทั้งหมดมาชี้แจงให้ฟังว่าเกิดเหตุอะไรวะทำไมมึงกลัวพ่อมึงเหรอมึงกลัวพ่อมึงโกรธเหรอหรือมึงกลัวคนที่แต่งตั้งมึงโกรธ ไอ้ชิบหาย แม่เรานี่อึดอัดจริงๆนะครับมันก็ไม่ต้องไปแล้วครับมวยมันก็ไม่ต้องไปชกกับแม่งเออแล้วมันก็ตัดเน็ตของเราด้วยเสือกตัดมันบอกไม่ต้องคอยเสียเวลาคนไทยกว่าจะตัดได้มันรำคาญมันบอกแหมมึงต้องทำเรื่องไปสมช สมชต้องประชุมประชุมก็แม่อุ้งอิงไม่อยู่ไม่รู้จะอยู่เมื่อไหร่แล้วถึงจะตัดนานกูตัดให้มึงเลยตัดเน็ตเราตัดไฟเราในเขตมันเลยอายเขาไหมล่ะ หรือไม่อายซีกันโน้ยซีกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้ลูกก็บอกซีกับผู้ลูกไม่มีอะไรไปหาแล้วผู้พ่อก็บอกโอ้ยซีกันเราดูภาพขึ้นมาเลยแม่งตัดในบ้านเลยหาวเลี้ยงรอตไวเลอร์หรือไม่ก็พิษบูบอกไอ้มาพิษบูไปยืมสองตัวว่าไปปล่อยไว้ชายแดนแม่งเข้ามาจะได้กัดไข่แม่งเลยไอ้ห่าเอ้ยเนี่ยมันทุเรศจริงๆเลยนะครับอะไรกันนักหนามัวนั่นมางมมางาหลาไอ้นี่ไม่มาไอ้นั่นไม่มา อดีต แม่ทัพกนกเขาพูดจาดีมากแล้วรองแม่ทัพนัดที่ยังเป็นรองอยู่ดีนะครับเขามีข้อเสนอดีหกข้อให้เราทำว่าทำอะไร อย่างไรนะครับ โอ้ยเฉพาะแค่นี้ก็ใกล้บ้าอยู่แล้วนะครับว่าโมมันเอาข่าวสารนี่มันโจมตีตลอดเวลามันไปหาประเทศที่เป็นเจ้าอาณานิคมมันโอ้โห มันทำหมดมึงบอกจะตัดเด็ดไม่ตัดกูตัดให้มึงเองเลยเอากับแม่งดิเออ แล้วขณะนั้นมันยังแสบรัฐมนตรีพลังงานมันบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นำไฟฟ้าจากไทยไม่สนใจเลยมันท้าทายเราแต่เราอย่าไปมันท้าทายเราไม่มีวันบุกมันก่อนละครับเพราะเราเป็นประเทศใหญ่แล้วถ้ามันบุกเข้ามามึงเอ้ยเจอเต็มดอกแน่ เจอเต็มเจอเต็มดอกแน่ละครไทยมันไม่ให้คนเราคนไทยคนเขมรดูละครไทยเลยโอ้ไม่เป็นไรคนเขมรไม่ดูละครไทยอย่างนั้นก็เออมึงจะมาสร้างละครเขมรในเมืองไทยไหมล่ะเออแล้วจะได้ส่งมาให้มึงดูอ่ะเนี่ยเอาเนี่ยเขาบอกตัดแล้วไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดูละครไทยเธอเธอไม่ต้องดูแล้วเออประกาศยังเป็นทางการแล้วเขมรแบนละครไทยหนังไทยเออเอาเดี๋ยวโอเคเลยมึงแบนเลยอย่าลืมนะแบนเรื่องอินทรีแดงด้วยนะกูชอบแม่ โอ้ย แม่ เฉพาะเรื่องเขมรอย่างเดียวเราก็เซ็งกรุดมอแล้วไม่รู้ว่าอะไรกันนักหนา รัฐบาลไม่เป็นโลไม่เป็นพายไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันห่วงอย่างเดียวมหาดไทยกูเอามหาดไทยให้เซิร์ชไอ้นี่ไอ้หนูอนุทินไปอยู่อะไรก็ไม่รู้ไปไปพลังงานมั่งไปสาธารณสุขมั่งโอ้โห เอามาเอาละมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มาต้องมาดูข่าว ข้อห้าอันนี้เดี๋ยวนี้โอ้โหน่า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 กลัวมากเลยนะครับ ซื้อตึกสกายไฮอันนี้ต้องชมคุณรัชนกเลยนะครับสุดยอดมากเลย สองพัน กว่าล้านเองราคา สองพัน กว่าล้านแม่งซื้อมา เจ็ดพัน ล้านงานนี้ไม่มีคุกก็ประเทศไทยเลิกตั้งอยู่ได้แล้วประเทศไทยก็ต้องบอกแล้วว่าเชิญทุจริตคอร์รัปชันนะหลังอะไรที่ สามพัน กว่าล้านนั้น renovate แล้วนะครับเขาบอกเขาซื้อมาประมาณ สองพันห้าร้อย renovate ไปที่ สามพัน กว่าขายแม่ง เจ็ดพัน ล้านเลยแล้วเงินทอนมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงพี่น้องที่ใช้แรงงานเอาเลยครับไปเรื่อยๆเลยอนุทินอย่าเป็นมวยล้มต้มคนดูนะเพราะผมเริ่มเป็นห่วงแล้วเพราะว่าเห็นท่านไปนั่งกินข้าวด้วยกันเดี๋ยวก็พวกเดียวกับท่านหมดเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรกับชิบหายกันอยู่ดี เพราะท่านไปไปจากมหาไทยแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเขาก็อ่านมาออกว่ายังไงท่านก็ไม่ไปอ่ะเออเขาก็เขาก็เขาก็ดูถูกเหมือนเขมรดูถูกไทยอ่ะเขาก็ดูถูกท่านเหมือนเขมรดูถูกไทยอ่ะเขาไม่สนเขารู้ว่าท่านห่วงผลประโยชน์อ่านี่เลยข่าวหกเลย รัชนกสหัสวัตรอ่า สหัสวัตรสหัสแปลว่าพัน โดยจำได้ตอนตอนเรียนโรงเรียนสาธิตปทุมวันมีการ เรียนเต้นโขนโรงเรียนสาธิตที่ต้องเต้นโขนด้วยนะครับผมยังทำได้เลยท้าวสหัสนัยไตรตรึงสาทิปอาจเกยอ่อนแล้วแต่ก่อนมากระด้างดังศิลาประหลาดใจนี่แหละครับสหัสสหัสก็แปลว่าพัน นี่แหละ ร้องปปชฟันสุชาติอ้าวสุชาติเองเหรอโอ้ อะไรวะเขาว่านักเลงดีนะสุชาติเนี่ยเห็นเขาก็ถล่มพ่อพี่ละหมื่นแล้วเละตุ้มเป๊ะไปเลยเออผมก็ชอบเขานะเขาตัวใหญ่ดีเขาลูกทุ่งดีนะผมไม่รู้จักเขาว่าผมไม่รู้จักสุชาติผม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 รู้จักแต่กำนันเปาะพอดีแกเดสมอเร่ไปแล้วไอ้แป๊ะรู้จักฮะลูกกำนันเปาะรู้จักไอ้เบียร์รู้จักไอ้เบียร์ลูกพี่กุ๋ย พี่กุยสันศักดิ์งามพิเชษพาตายไปแล้วไม่ได้เห็นลูกเป็นนายกเทศมนตรีนี่รู้จัก เพราะสมัยก่อนนะชลบุรีมันเขตทหารเรือครับเรือลงมันต้องมาแวะเมืองชลนะแวะเมืองชลต้องไปเล่นโบลิ่งที่เมืองชลนะเราก็อยู่เมืองชลกันตลอดนะครับโอ้โห ดีแล้วครับเอา <laughs> สุชาติมึนแน่มึงเฮ้ยปมซื้อตึกแพงหูฉี่เฮ้ยมันยังไงกันวะแล้วไปออกหวยไปออกสุชาติเขาได้ยังไงวะเนี่ยเขาไปเกี่ยวตรงไหนวะเออไอคนปัจจุบันนี่โอ้โหรายละเอียดข้างในเยอะแยะเลยเนี่ยมึงเฮ้ยง่อยแดกแน่มึงงานนี้ดูแล้วโอ้โหแต่ราคาขนาดนี้นั่นไม่ได้เลย หนูเอาให้จริงนะเอาให้ลึกนะบอกปู่จิ้นเลยบอกสู้ให้ลึกเลย แน่จริงเอาให้มันลึกที่สุดเลยลึกงานนี้เนี่ย มีร้องอื้อฮือเลยนะ อื้อฮือเลยเจาะไปเถอะ ใครเป็นมือแรกที่ซื้อเออ นั่นแหละเอาออกมาเลยจะงงเลยบอกโอ้ยมีเงินขนาดนี้เชียวหรือวะยิ่งกว่าเงินในสิบสองล้านในกล่องอีกโอ้โหมากันได้ไงวะเนี่ยเอาเจาะเข้าไปเราดิไอ้พวกโกงนี่ต้องเจาะเอามาให้ได้ แม้ถึงเรื่องที่ไม่อยากจะพูดเลยแต่ก็ต้องพูด สมศักดิ์ ธรรมดานี่แกสุดยอดนะแกเป็นรัฐบาลมาตลอดเป็นรัฐมนตรีมาสิบสี่ สิบห้ากระทรวงแล้วเรื่องแพทย์เนี่ยแถลงการเสียหมาไปเลยเนี่ยไม่รู้อะไรออกขอโทษเสียมวยเสียมวยขอโทษครับเสียมวยไม่ได้เสียหมา เสียหมานี่มาจากอะไรรู้ป่ะ เสียหมามาจากสงครามเวียดนาม คนเวียดกง ขุด หลุมแล้วไป ยิงทหารอเมริกันเสร็จแอบลงหลุมหาไม่เจอยิ่งริมแม่น้ำหาไม่เจออย่างกระโดดลงน้ำดำน้ำมาร์กจุดไว้แล้วดำรูแล้วไปโผล่ สหรัฐก็ เรื่องสุนัขทหารเขาเก่งมากอยู่แล้ว เคนายโอ้โหเอาหมาทหารเลยเยอรมันเชปปาด โอ้โหดมเวกงเวกงก็ชิบหายรูเลี้ยวที่ไหนแม่งเจอไอ้ไอ้ไอ้ จี ไอ ก็เจาะรูเสร็จเอาน้ำเทน้ำเทมันก็หนีได้เอาไฟปืนไฟยิงลงไปมากเลยเวียดกงโอ้โหเบื่อไฟไหม้ตูดวิ่งกันชิบหายหมดโอ้ยเวียดกงบอกชิบหายแล้วกูแก้ไปยังไงเขาแก้โดยหมาครับ ไอหมาที่มันดมเนี่ย เยอรมันเชปปัดหรืออัลเซเชียนเนี่ยโอ้โหมันใช้ได้เขาเอาหมาที่ ที่ที่ฤดูจะสัตว์นะครับที่หมาที่มีรอบเดือนที่พอหมาได้ปรากฏว่า เยอรมันเชปปัดทั้งหลายแหละเจอหมาเวียดกงก็ไปหมาวัดนี่แหละมีรอบเดือนมีกลิ่นมีฮีทสมัยก็มีฮีทมันไม่ดมเวียดกงแล้วมันตามไปหมดเลยหมาใช้ไม่ได้ครับนั่นแหละครับเสียหมามาจากสงครามเวียดนามแหละครับรุ่นผมไปรบบอกเอาเฮ้ยมึงทำไมใหญ่หมานะบอกเสียหมาไปหมดแล้วมันเลยเอาหมาตัวเมียที่มีรอบเดือนมามันวิ่งตามไปหมดพวกกูตายหาหมดเลยเออเดี๋ยวมาเสียหมามาจากนั่นนะครับแต่สมศักดิ์เนี่ยไปพูดว่าทำเพื่อหมออย่าตีวัวกระทบคาดทำเพื่อว่าหมอเนี่ย จะได้ดูดีอะไรเงี้ยคุณบ้าไปแล้วดวงอาทิตย์ที่บ้านคุณขึ้นทางทิศตะวันตกลงทางทิศตะวันออกหรือเปล่าแน่จริงมันต้องคนนี้โว้ย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาอุปนายกแพทย์เขาแถลงดีมากเลยนะเขาบอกเงี้ยพวกเราจะอยู่เฉยเหรอเออแล้วไอ้ไอ้ไอ้สมศักดิ์มันก็ไปบอกว่าเอ้ยการมากดดันเนี่ยมันมากดดันทำให้เดี๋ยวแพทยสภาตัดสินผิดพรรคพวกก็ได้ไอ้บ้าเขาไปให้กำลังใจนี่เขาบอกเลยอ่านเลย หมอประสิทธิ์ครับผมนับถือท่านครับมีบางกลุ่มพยายามทำให้แพทยสภาไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ขัดจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้เรา ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการทำ อย่างนี้เรียกว่ากดดันบางกรณีวรรคนี้สำคัญนะครับเข้าเกณฑ์ข่มขู่ด้วยซ้ำอ้าวเฮ้ยข่มขู่หมอนี่เหรอเอาเดี๋ยวก็เจอกับพวกกลุ่มกูหน่อยดิข่มขู่งี้เดี๋ยวก็ต้องเจอกันหน่อยดิเออเฮ้ยมันจะไปถูกได้ไงวะเออนี่มึงเล่นชกใต้มันขัดเหรอเออมีไปข่มขู่ก็ได้ไงวะ เนี่ยลองหมอประสิทธิ์พูดอะผมเชื่อท่านเลยโอ้โหท่านสุดยอดเป็นครูบาอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เวลาเราป่วยไข้ก็ต้องคิดถึงท่านเลยนะแหมแล้วท่านก็มีจรรยาบรรณแพทย์พวกมึงไปเขารักษาเกิดโกรธกันมึงไปเขาไม่รักษาว่าไงเออ เออมึงจับพระเก่งๆจับพระเก่งๆนะถึงวันพวกมึงตายพระไม่ยอมสวดศพให้มึงทั้งประเทศแล้วมึงจะทำไงวะบอกมึงจับพระเก่งแล้วเหรอการสวดศพพระไม่สวดเลยมึงต้องนั่งเองเลยสวดคฤหัสถ์เลยเอออาริยาสังกลา ว่าว่าว่ากันเองเลยนะโอ้ยเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ พูด ให้ร้ายคนอื่นเขาเนี่ยไม่ถูกต้องนะเนี่ยอยู่นี่เลยปึ้งเบ้อเร่อเลยไม่อยากอ่านอ่ะ ก็รู้จักกันอยู่นะชอบกันด้วยอ่ะว่าคุณเก่งเหลือเกินแต่วันนี้ทำไมคุณเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ เเห็นแล้วก็อนาจใจนะครับว่าอะไรกันนักหนามันเกิดขึ้น ในเมืองไทย นี่ดีกว่าหมอบ้าเลือดเลยนะครับสุดยอดแกไม่นักต่อสู้มานานแล้วคือหมอ ตุลตุลนี่นะครับเอารูปหมอตุลขึ้นหน่อยสู้ตั้งแต่ผมเต็มศีรษะจนผมล้นเลยทุกตำแหน่งทางการเมืองต้องตระหนักรู้หน้าที่ของตัวเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในอดีตหลายท่าน ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องสภานายกพิเศษสมศักดิ์ควรใช้ตำแหน่งของตนเองให้ถูกต้องผสนพ ตุลสิทธิสมวงศ์ นายแพทย์และนักเคลื่อนไหวสุดยอดครับหมอตุลอันเนี้ย นายแน่มากครับคุณแน่มากคุณหมอแน่มากคุณหมอถอนงอกครับ <laughs> ไอ้ยิบหายแม่งไม่มีผมงอกเหลือแล้วบางสมศักดิ์โดนหมอตุลถอนงอกซะแล้วเออเอาเอาเวลาหมดแล้วเหรอแม่ง สรุปข่าวกำลังมันเลยอีกตั้งหลายข่าวเลยอ่ะหมดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ แบบ เย็นนี้ก็ ฝนตกรถติดก็ อย่าไปติดรถเลยนะครับ จอดข้างทางเอ้ยข้างทางไม่ได้เพราะเดี๋ยวรถมาชนเอาดูศูนย์การค้าไหนหรือร้านอาหารไหนหรือมอลไหนแวะลงล่อเข้าเย็นซะก่อนเลยเออแล้วก็ค่อยกลับบ้านสักสองทุ่มสามทุ่มทางสะดวกแล้วค่อยไปนะครับเอาละครับ พบกันใหม่ วันจันทร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีเพราะช่องไม่ส่งก็ไม่รู้จะไปออกที่ไหนสวัสดีครับ